กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะฮานอยสุดจริงใจ 100% นะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ 6 กับ 4 นะคะ แนวทางสำหรับสายวิ่งรูดของเราก็จะเป็น 5 9 2 3 นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 96 นะคะ แอดมินก็เจาะเข้าเนาะ 96 เข้าตัวเน้นนะคะ 9669 นะคะ ส่วนล่างนะคะ 90 นะคะ ก็หลุดไปเนาะตัววิ่ง 9 มานะคะ นอยพิเศษนะคะ 84 ก็มาเนาะ 8448 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างนะคะ 73 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งของเรามานะคะ นอยปกตินะคะ 19 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะ 62 นะคะ แอดมินให้เด่น 6 นะคะ เจาะไม่เข้าเนาะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ ส่วน VIP นะคะ 26 ก็หลุดนะคะ ส่วนล่าง 20 นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ สรุปเข้ามา 2 นอยนะคะ นอยเฉพาะกิจก็เข้านอยแรกนะคะ นอยพิเศษก็ มานอยบนเนาะ เข้าบนนะคะ ใครได้สูตรนี้ไปนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ถึงจะมาตัวกลับแต่ว่าเข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 15 นะคะ 15 เดือน 10 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย สูตร จริงใจ 100% นะคะ เด่น วิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 0 2 8 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะก็จะเป็น 1 กับ 7 นะคะ เราก็มาเจาะ 1 กันนะคะ ก็จะมี 1 4 นะคะ 1 8 1 9 นะคะ ส่วนเด่น 7 นะคะ ก็จะมีนะคะ 7 1 7 3 7 8 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี 10 นะคะ 7 4 9 6 7 2 นะคะ ตัวที่แอดมินเน้นแล้วก็ตัวที่ชอบก็จะเป็น 78 เนาะ 74 96 นะคะ แล้วก็ 19 แล้วก็จะเป็น 14 นะคะ แล้วก็ 18 เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า